เข็ดแล้วอ่ะไม่อยากทำอีกแล้วแต่พอมาเจอของด็อกเตอร์นี่ก็แบบ ก็จะลองอีกสักครั้ง
เราต้องทำให้คนที่มีฝันร้ายเนี่ยลืมฝันได้
ค่ะ
ภูมิใจมากเป็นความสุขที่ดร.สามารถทำให้คนที่กลัวการศัลยกรรม ก้าวผ่านมาเรียบร้อยได้เป็นจำนวนมากมหาศาลเลย
เคยทำตา แค่อยากให้แบบ ตามันแบบไม่ตก ทำออกมามันก็ไม่ได้ดั่งใจเรา มันอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่า เราอายุมากแล้วอ่ะเขาทำตาเด็กเขาอาจจะทำออกมาสวย แต่ทำตาคนมีอายุเขาอาจจะทำออกมาไม่สวย ก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณด็อกเตอร์ที่ให้โอกาสตรงนั้นก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไง แต่อย่างของแม่ไม่ได้ทำอะไรมากมายไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้อะไรมากมายก็หวังว่ามันจะออกมาโอเค เชื่อไหมอ่ะ แม่คิดว่าการทำก็ต้องมีเจ็บบ้าง แต่ จะมากน้อยขนาดไหนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องให้มันเจอกับตัวเองก่อนเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่ามัน เจ็บหรือมันไม่เจ็บ เชื่อไหมอ่ะ แม่คิดว่าการทำก็ต้องมีเจ็บบ้างแต่ต้องให้มันเจอกับตัวเองก่อนเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่ามัน เจ็บหรือมันไม่เจ็บ
รอบนี้ต้องมาท้าพิสูจน์ด็อกเตอร์ไปเรียบร้อยเป็นไงบ้างเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
แปลกใจไหมคะผ่าตัดใหญ่ระดับนี้
ก็แปลกใจค่ะ
เราต้องทำให้คนที่มีฝันร้ายเนี่ยลืมฝันได้
ค่ะ
ภูมิใจมากเป็นความสุขที่ด็อกเตอร์สามารถทำให้คนที่กลัวการศัลยกรรมเนี่ย ก้าวผ่านมาเรียบร้อยได้เป็นจำนวนมากมหาศาลเลย
แล้วพี่เป็นคนที่กลัวมาก
กลัวความเจ็บอย่างสุดๆใช่ไหมคะ
ค่ะกลัวมากเลย
คือมันฝังใจด็อกเตอร์เข้าใจนะแค่ทำตาน่ะบวมช้ำเป็นเดือนเลยใช่ไหม
ก็ เกือบค่ะ
เกือบเลย แต่รอบนี้ใครจะเชื่อคุณพี่ไม่ช้ำเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ณตอนนี้เนี่ยก็คือ10วัน
ค่ะสิ
เดี๋ยวจะยุบลงอีกหลายมิลเลยนะคะหลายมิลลิเมตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหน้าก็จะเห็นกรอบชัดขึ้นนะคะเพราะตอนนี้ยังบวมอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นกรอบแนวกรามแบบนี้ชัดเจน
ค่ะ
รออีกสักหน่อยนะคะรอให้ครบเดือนที่1เดือนที่2จะสวยขึ้นตามลำดับเลยค่ะ
ค่ะ
มาดูหน้าคุณพี่ก่อนทำกัน อันนี้เขาเรียกว่าป้าป่ะคะ
ค่ะอ๋อ สุดยอด
โอ้คุณพี่โทรมหนักเลยหลุมขนกว้างตอนนี้ชิดขึ้น
ค่ะ
เนียนเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
นะคะแล้วก็กระกับฝ้าคุณพี่กระจ่างขึ้นเยอะเลยใช่ไหม วันนี้เราแต่งหน้าแบบใสๆให้รองพื้นบางๆนิดเดียวเอง เห็นได้เลยว่าผิวคุณพี่ใสขึ้นเยอะมาก ริ้วรอยถุงตาล่างอะเรียบขึ้นเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ก็ยังบวมอยู่ อดทนรออีกนิดนึง ร่องแก้มดีขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็แนวของร่องน้ำหมากเนี่ยความหย่อนคล้อยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะยุบลงอีกเยอะเลย
ค่ะ
สวยมากค่ะ คิดว่าสามีจะรักมากขึ้นไหมเนี่ยเราดูดีขึ้น
อืมก็
ตอนมาหนีมาไหม
ไม่ได้หนีแต่ว่า
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
เก่งมากค่ะเพราะถ้าบอกก็เรื่องเยอะเราก็จะไม่ได้สวยอยู่ดีเนาะภูมิใจไหมที่ตัดสินใจถูก
ค่ะ ภูมิใจค่ะ
แล้วถ้าคุณพี่พลาดไปเจอรอยแผลเป็น
ภูมิใจ
แล้วก็การเย็บที่แย่มากที่ได้เห็นรูปก่อนเข้ามาพบด็อกเตอร์จะเสียใจขนาดไหน
ก็คงเสียใจมากเพราะว่าหน้าตาเพราะว่าเราเดินไปทางไหนคนแบบก็จะเห็นก่อนอยู่แล้ว
ที่สำคัญคือเราต้องช้ำไปตลอดชีวิต
ค่ะ
คือช้ำครั้งแรกแล้วเนี่ยตัดสินใจผิดช้ำครั้งที่สองคือจบแล้วชีวิตนี้ อยากจะขอร้องอะไรกับคุณหมอที่หลอกลวงประชาชน
ให้แบบ คิดถึงใจเขาใจเราแล้วก็หยุดแบบกระทำสิ่งที่ไม่ดีกับเขาอ่ะอย่าเห็นแก่เงินหรือว่าอย่าเห็นแก่แบบ ผลประโยชน์ของโรงพยาบาลคลินิก เพราะว่าตัวพี่ก็แบบเช็คมาเยอะแล้วก็เจอมาเยอะแต่ว่าไม่เคยทำนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่เห็นคนที่ผิดพลาดมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สงสารพวกเขาเหล่านั้นเนาะเพราะนั้นเราต้องตัดสินใจเลือกศัลยแพทย์ตกแต่ง
ค่ะ
นะคะซึ่งมีเพียง374ท่านเท่านั้นปีหนึ่งผลิตได้20ท่านเท่านั้นในประเทศไทยของเราทำไมถึงมีโรงพยาบาลคลินิกที่ทำศัลยกรรมเป็นหมื่น
แน่นอน
เลือกให้ดีก่อนอย่าดูภาพนิ่งดร.
ค่ะ
ก็สอนมาตลอดย้ำมาตลอดเพราะว่าศัลยแพทย์ตกแต่งต้องเรียนมาเฉพาะทางเรียนมากกว่าและต้องใช้ประสบการณ์ในการทำ แก้ไขปัญหาทุพพลภาพแล้วก็ความไม่สวยความขี้เหร่ออกไป แล้วก็ต้องทำให้ดีด้วยเพราะว่า มันคือชื่อเสียงของประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าหลอกกันแบบนี้ชื่อเสียงเราก็แย่ขึ้นเรื่อยๆจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดร.ขอเป็นตัวแทนผู้หญิงที่ไม่ตกเป็นเหยื่อศัลยกรรมจากการดูการสัมภาษณ์แล้วก็ดูเคสของใบหน้าคุณพี่เนี่ยน้อมกราบในกุศลจิตที่คุณพี่ได้กรุณากับคนไทยทุกคนนะคะสาธุค่ะ
เช่นกันค่ะ ที่นี่ก็เคยที่นี่มั่นใจเพราะว่าดูแบบคลิปคนอื่นเขาเยอะค่ะก็รู้สึกว่าแบบออกมาก็แบบภูมิใจดีใจค่ะ ค่ะขอบคุณท่านดรมากนะคะที่ให้โอกาสและก็มาทำคลิปนี้เพื่อให้แบบ ประชาชนมีความรู้อย่าตกเป็นเหยื่อศัลยกรรมขอบคุณมากค่ะ ฉลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิงค่ะ